ขอให้ท่านผู้ชม กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายคณิศร ใจจ้องป .5/3 เลขที่ 17 ครับผม วันนี้เราจะมาประดิษฐ์โคมไฟกะลามะพร้าวจากโซลาร์เซลล์ครับผม เราไปดูกันเลยว่าทำยังไง และอุปกรณ์ของเราก็จะมีกะลามะพร้าว แล้วก็โซลาร์เซลล์ครับผม และสีย้อมไม้ครับผม แล้วก็หลอดไฟอย่างนี้ครับผม หลอดไฟนี้ แล้วก็แปรงไว้ทาสีไม้ตรงนี้ครับผมนะ แล้วก็จะเตรียมแก้วไว้เผื่อแบบว่าเราจะตกแต่งสีให้มันมีหลายๆสี แล้วก็เตรียมแก้วไว้แล้วก็ใส่น้ำไปด้วยครับผมเพื่อล้างแปรงครับผมนะ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาสีย้อมไม้ครับผมมาทาตรงกะลามะพร้าวครับผมให้มันเป็นสีตามที่เราต้องการครับผมนะเราจะมาทาสีกันเลย ระวังโดนมือนะครับ ไม่งั้นมันจะเลอะนะครับโดนไปแล้ว ถ้าเราไม่อยากให้โต๊ะมันเลอะนะครับ ให้เราเอาอะไรมารองแบบผมก็ได้นะครับโต๊ะจะได้ไม่เลอะนะครับผม คือตอนนี้ผมทาจนทั่วกะลามะพร้าวแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือรอให้สีนี่แห้งแล้วค่อยเจาะรูตรงนี้นะครับผมนะ ไปแล้วรอให้สีแห้งกันก่อนเลยครับผม แล้วเราจะมาเจาะรูนี้กัน ท่านผู้ชมครับ ผมก็ได้เจาะรูแล้วก็เอาเชือกตรงนี้คล้องไปแล้วครับผม ผมใช้เชือกนี้คล้องแล้วก็จับเชือกไว้นะครับผม และนี่ก็เป็นสายไฟของจากโซลาร์เซลล์ครับผมเป็นสีดำนี้ สายมันยาวเกินผมก็เลยเอามากำไว้อย่างนี้ผมมันจะได้ไม่ได้ยาวเกินแล้วมันจะได้ไม่เกะกะพื้นนะครับ แล้วผมก็ใส่หลอดไฟไว้แล้วตรงนี้ครับผมนี่เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบว่ามันจะสว่างมันจะติดไฟแล้วมันจะติดหรือเปล่าครับผมไฟเลยครับ คือมันจะมีดีเลย์นิดนึงนะครับผมโอ้ไฟติดแล้วครับ นี่ บอกเลยครับผมว่า ถ้าไฟดับไม่ต้องพึ่งไฟฉายครับพึ่งอันนี้เลยครับผมสว่างทั้งห้องเลยครับคือสว่างมากเต็มห้องเลยเปิดไฟได้เลยครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการประดิษฐ์โคมไฟกะลามะพร้าวจากโซลาร์เซลล์ครับผมเราก็จะแกะอะไรนะเขาเรียกว่าเนื้อข้างในใช่ไหมว่า
ไม่ได้อ่ะ
ต้องแกะเนื้อข้างในออกใช่ไหม
ยากมาก
อยากเดี๋ยวไปแกะที่บ้านต่อแล้วกัน นี่ครับเราได้มาแล้ว ครับโยโย่เอ้ยไม่ใช่เราได้มาแล้วครับกะลามะพร้าวครับผม นี่ ครับกะลามะพร้าวของเรา ข้างในครับ นี่ ข้างนอกก็ ขูดด้วยคัตเตอร์แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านที่เราจะมา ซื้อโซลาร์เซลล์กันแล้วนะครับ นี่ครับเรามาร้านใหม่ ถอดรองเท้าเพื่อความมีมารยาท
คือผม
วันนี้มีผู้ปกครองมาทำที่นี่แต่ทำไปแล้วตอนนี้ช่างไม่อยู่
อะไรอะครับ
ทำไอ้นี่ใช่ป่ะโคมไฟโรงเรียนบดินทร์
ใช่ใช่ใช่เรียนภูบดินทร์
ก็เนี่ยผู้ปกครองมาทำที่นี่